จ้าเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าๆจาก เยอรมนีเนาะจ้าเพื่อนๆ ตอนนี้อุณหภูมิเริ่มลดลงแล้วนะคะ น้ำก็เลย ลงมา ลงมาจ้ะ <laughs> ลงมา ลงมาเบิงผักนะคะ เพราะว่ามื้อนี้มีเมนูคิดว่า ผักที่เจ้าของปลูกไว้นะคะ อันนี้น้ำเบาแล้วอีกก็ขอโทษด้วยจ้ะโดยส่วนตัวเนาะค่ะ ปลูกผักนานา summer หรือว่าหนาฮ้อนของเยอรมนีนะคะ มันเป็นฤดู ที่บ่ดนคือบ้านเฮานะคะเพื่อนๆ คือเป็นการลดการใช้จ่ายภายในครอบครัวนะคะเพื่อนๆ โดยเฉพาะ ใบแมงลักเนาะจ้ะเพื่อนๆ ใบบักกูดนะคะ ตะไคร้จั่งซี้เฮาไปซื้อเขาบ่แม่นว่ายี่สิบสามสิบสี่สิบคือบ้านเฮานะคะ แพ็คหนึ่งนะ ประมาณ สามเกือบสี่ยูโรนะคะ Nam ถึงบอกว่าการปลูกผักอยู่นี่นะ โดยส่วนตัวนะถ้าเมืองเยอรมันนะเป็นคือบ้านเฮา Nam จะบ่ซื้อเลยจ้ะผักไทยนะคะ จะปลูกกินทั้งหมดเลยจ้ะ แต่ว่า มันเป็นระยะเวลาสั้นๆเนาะจ้ะ อันนี้เนาะค่ะเพื่อนๆ กระถินนะคะ Nam ใส่ถุงมือเพราะว่า Nam ว่า Nam จะมาตัดตะไคร้นะคะ ไปโขลกพริกแกงเนาะจ้ะ Nam ว่า Nam จะแกงหน่อไม้ส้มใส่เนื้อแล้วก็ไปเก็บใบแมงลักนะคะ นี่จ้ะเพื่อนๆอวดเนี่ยจ้ะอย่าพึ่งเบื่อด้วยจ้ะ มีหน่วยแล้วด้วยจ้ะ กระถินจากกระถินเยอรมัน แล้ว Nam เอากล่องหลังนะคะเพื่อนๆยันสะเทือกจ้ะ นี่ โชว์หน่อยนะคะเพื่อนๆ ผลผลิตออกมากะภูมิใจจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวนี้ น้ำตำบักฮุงมือใดน้ำลงมาเก็บจ้ะ ถ้าหนาวว่ามากก่อนนะคะ นี่ค่ะเพื่อนพี่ดอกพี่อ่าหยอดออกมานะคะ ตะไคร้ ทั้งหมดนี้ถ้านะถ้าหิมะลงนะคะ ก่อนหิมะลงน้ำก็จะเอาเขา Wintergarten ด้วยจ้ะ พริกจ้ะ มื้อนี้สิ เก็บพริกสดๆนะคะแล้วก็ ใบแมงลักน้ำจากเพื่อนๆน้ำกระยานคลิปยาวนะคะตะไคร้น้ำสิตัดไปโขลกพริกแกงเองจ้ะ ให้แฟนเราเอาอันโทรศัพท์มาให้ถ้าสิให้เราถ่าย เรา บ่อัน เราตัวสูงนะคะเพื่อนๆเราถ่ายเราก็สิบ่ชัดเนาะจ้ะ มันก็สิบ่ บ่เฟินปานใดจ้ะ พยายามที่จะ เฮ็ดเองจ้ะ กรรไกรน้ำก็บ่ได้เอาลงมานะคะน้ำเอาแต่มีดว่าสิมาตัดเอ้ยบ่แม่นต้นหักแล้วบ่จ้ะได้ยินเสียงกอกบัดนึง น้ำต้องเฮ็ดสองมือจ้ะเพื่อนๆบ่ซัน <laughs> บ่ซันต้นไม้ตายหมดจ้ะ ไปจับไปเอาใบบักกูดด้วยจ้ะบัดนี้ <laughs> จะเฮ็ดแกงแกงลาวๆบ้านเฮานะจ้ะเพื่อนๆแกงอ่อม ใส่หน่อไม้ดองนะคะ เก็บใบบักกูดน้ำจ้ะ ส่วนพริกกับตะไคร้น้ำต้องใส่สองมือจ้ะเพื่อนๆ นี่แหละค่ะก็เป็นการลด ต้นทุนภายในครอบครัวเนาะจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวน้ำจะพาไปเบิงใบแมงลักเนาะจ้ะไปเด็ด น้ำเด็ดไปส่วนหนึ่งแล้วล่ะค่ะ แล้วก็ไปเบิงอีกนะคะ พริกเดี๋ยวน้ำกลับมาเก็บใหม่จ้ะเพื่อนๆ ยานคลิปยาวอยู่นะคะไปจ้ะ ฝ่าวเนาะจ้ะฝ่าวยากจ้ะ นี่แหละจ้ะสวนทั้งหมดนะคะ ถ้าปลูกได้คือบ้านเฮาน่ะ บ่มีหิมะลงน่ะน้ำซื้อบ่ซื้อผัก บ้านนะหรือไทยกินเลยจ้ะเพื่อนๆ แพงกระดอกกระเดือจ้ะ นี่ค่ะ น้ำบ่ได้เอากรรไกรมาน้ำก็สิเด็ดนี่แหละจ้ะ น้ำเด็ดไปแล้วส่วนหนึ่งนะคะ นี่จะห้อยเด็ด พอดีคิดได้บ่ท่านใดอัน ย่ำอยากเก็บก็เก็บเอาปับปับนะจ๊ะเพื่อนๆก็ลืม ถ่ายวิดีโอจังซี่เนาะค่ะ เดี๋ยวหนาหนาวมานี่ก็ เอาเข้า Wintergarten ใดก็บ่ยั่งจ้ะเพื่อนๆปีต่อไปก็ต้องหว่าน เพาะใหม่จ้ะ นี่ค่ะ ผักปังที่น้ำเด็ดยอดนะคะเด็ดเอาใบเพิ่นออกเพิ่นเริ่มยืนห่างแล้วจ้ะ ถ้าเบิ่งผักปังปีน้ำน้ำเอาเข้า Wintergarten จะเป็นจังไดเนาะจ้ะ นี่ค่ะในหลายเติบอยู่เพื่อนๆ บักพริกฟังนี่เพื่อนๆเบิ่งจ้ะ กำลังสิผลิดอกออกมานะคะกับบักเขือต้นก็งามงามจ้ะ นะกะหนาวก็จะมาแล้วจ้ะเพื่อนๆ ผักบุ้ง Nam สิตัดอยู่จ้ะ ตัดเอาไปผัดนี่จ้ะเบิ่งจ้ะ ผลผลิตปลูกพอได้กินอยู่จ้ะเพื่อนๆลดต้นทุนภายในครอบครัวได้หลายบาทอยู่นะคะ หน่อไม้ดอง Nam ซื้อจากร้านอาเซียนจ้ะ เพราะว่ากระเป๋าแพ็คมา เต็มจ้ะบ่ได้ได้ ถ้ากลับสองคนน่ะ แพ็คใส่กระเป๋าแฟนแน่แพ็คใส่กระเป๋าเจ้าของแน่ก็พอได้อันนี้จ้ะ ไปลวก ไปลวกจิ้มจ้ะเพื่อนๆ แนะนำจะไปตัด ตัดตะไคร้แล้วก็ เก็บพริกต่อนะคะ Nam มาจบคลิปอยู่ในอ่าสวนผักบุ้งนี่จ้ะ แกงหน่อไม้ Nam กะซื้อบ่ได้เฮ็ดลงหรอกจ้ะแต่ว่า Nam มา ถ่าย คลิปผักที่เจ้าของปลูกไว้เนาะจ้ะเนาะ ให้เพื่อนๆในเบิ่งในชมจ้ะเบิ่งยามเพิ่นแตกออกจ้ะเพื่อนๆ ถ้าคืออยู่บ้านเฮานะคะตัดอีกแล้วกลับขึ้นมาอีกค่ะ แต่ว่าอยู่นี่นะถ้าอากาศหนาวมากอะ ต้นผักนะก็ตายหมดจ้ะ เบิ่งขึ้นฉายนะคะ งามแห้งจ้ะ สำหรับค่ะเพื่อนๆ Nam จบคลิปไว้แค่นี้เนาะจ้ะเจอกันคลิปหน้านะคะถ้าเพื่อนๆมักก็ฝาก ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นแรงใจคนไกลบ้านโดนๆนี่เด้อจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย จ้ะเพื่อนๆสวัสดียามเช้าๆนะคะเก็บผัก ก่อนที่หิมะจะตกลงมาเนาะจ้ะ อันนี้เป็นตะไคร่นะคะ มื้อนี้ Nam คิดเมนูว่า Nam จะเฮ็ดแกงหน่อไม้ดองจ้ะ ใบเมืองลักนะคะ ถ้าไปซื้อในร้านอาเซียนนะคะเพื่อนๆใบเมืองลักกำหนึ่ง บ้านใกล้ๆสามเมืองบ้านสามเมืองศรีนะสามยูโรกว่านะคะเพื่อนๆ ซื้อมาใส่แกงกินบ่หมดกะเน่าเร็วจ้ะ Nam ถึงบอกว่าการปลูกผักอยู่ อยู่เยอรมันนะจ๊ะ Nam ใช้ชีวิตอยู่นี่ มันประหยัดต้นทุนในการครองชีพของเฮานะคะ พริกคือกันจ้ะแพ็คหนึ่งกะ แพงจ้ะพริกตัวนี้ดกโพดโพจ้ะเพื่อนๆ ไปเก็บต้องใส่สองมือจ้ะ นี่จ้ะไปจ้ะเพื่อนๆตามมาเบิ่งในคลิปนำกันจ้า อันนี้เป็นพริกแกงที่ Nam โขลกเองเนาะจ้ะเพื่อนๆ มีตะไคร้นะคะมีพริกมีหัวหอมแดงนะคะ Nam ใส่กระเทียมไปนำจ้ะเพื่อนๆ Nam ซิมาแกงนะคะแกงอ่อมลาวๆแบบบ้านเฮาจ้ะใส่ปลาร้านัวๆปลาร้าบีโอมาจากบ้านเฮาคือกันจ้ะ แต่หน่อไม้น่ะเป็นหน่อไม้อยู่นี่จ้ะ นี่ค่ะ ขอโทษนะคะที่ไม่ได้ทำสวยๆจ้ะเพื่อนๆครัวมันหน่อยจ้ะ ครัวเล็กจ้ะ น้ำล้างทำความสะอาดแล้วก็ต้ม น้ำร้อนๆทิ้งไปแล้วนะคะ ใส่กระชอน สำหรับเอาไว้แกงอ่อมจ้ะ น้ำจะแกงอ่อมเนื้อจ้ะเพื่อนๆ สูตรน้ำแกง อันนี้เป็นข้าวเบื่อนะคะ น้ำตำเอาไว้เนาะจ้ะเพื่อนๆ เนื้อน้ำหั่นแล้วนะคะ น้ำจะแกงอ่อมเนื้อจ้ะ หม้อนะคะ เดี๋ยวน้ำเอาเนื้อออกมาก่อนจ้ะเพื่อนๆกับกระปุกปลาร้านะคะ จ้ะเพื่อนๆ เนื้อที่น้ำจะแกงนะคะ เป็นเนื้อเนื้องัวจ้ะ น้ำอยากกินนะคะ แต่บ่มีติดมันนะคะ เป็นเนื้องัวหนึ่งกิโลจ้ะ อันนี้กระปุกปลาร้าเตรียมมาจากบ้านเฮาจ้ะ ข้างหม้อต้มน้ำให้เดือดนะคะ ตามจริงน้ำค่ะ เคยอ่าเฮ็ดอยู่บ้านอยู่จ้ะ ขัวเนื้อก่อนเนาะจ้ะ กับพริกแกง แต่ว่า เนื้ออยู่นี่น่ะ มันบ่คือบ้านเฮาจ้ะเพื่อนๆ เฮ็ดก็ต้องมีเทคนิคนะคะ น้ำเดือดแล้วเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นเกลือนะคะ น้ำใส่ลงไปก่อนจ้ะ อันนี้ใบมะกรูดนะคะเพื่อนๆ ที่จากสวนเองจ้ะ แล้วก็ตะไคร้เนาะค่ะ กล่องสูนหายบ่เนาะ กล่องบ่สู้เนาะจ้ะเพื่อนๆ พริกแกงเนาะจ้ะ ที่น้ำโขลกเองนะคะ เพื่อนๆผู้ใดอยากใส่กะปิก็ใส่ได้เด้อจ้ะ เนื้ออยู่นี่นะบางเทื่อแข็งแข็งจ้ะเพื่อนๆ มันบ่คือเนื้อบ้านเฮาจ้ะ นี่น้ำกระเซียงนะคะ อุ้ยจุ้ยหำ อุ้ยขอโทษนะคะ ย่านแต่บ่ชัดนี่ล่ะจ้ะเพื่อนๆถ่ายคลิป ก็ขอโทษด้วยจ้ะ เพราะว่ามื้อนี้อากาศครึ้มฝนตกจ้ะ อันนี้เป็นพริกนะคะ ที่น้ำโขลก ใส่กะปิลงไปได้ด้วยจ้ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมีกะปินะคะ แล้วแต่คนชอบนะจ๊ะ ล้างครกไปเลยจ้า คั่วน้ำกันหน่อยๆจังสี่ละจ้าเพื่อนๆอันนี้เป็นข้าวเบื่อด้วยจ้ะ ที่น้ำทำมาไว้นะคะ ใส่ข้าวคั่วสอดใส่ข้าวเบื่อแล้วน้ำเพิ่นจะเป็นขาวๆนัวๆจ้ะเพื่อนๆน้ำเลยมักกะ ใส่ข้าวเบื่อจ้ะ ปลาร้า ปรุงรส ถ้าคั่วนะน้ำ อย่างเนื้อมันแข็งจ้ะเพื่อนๆ แล้วแต่คนชอบเด้อจ้ะ ฝรั่งอยู่บ้านอ่ากินได้จ้ะเพิ่น บ่ค่อยอ่ามีปัญหาเรื่องปลาร้านะคะ หรือสามีบางท่านอาจจะบ่มักค่ะ ดัดแปลงเอาจ้ะเพื่อนๆ ใส่น้ำปลาน้ำหยังเอาแต่แฟนน้ำเรากินได้จ้ะ น้ำปรุงปลาร้าไปแล้วเนาะจ้ะเดี๋ยวให้น้ำเดือดๆเดี๋ยวน้ำก็จะเอาอ่าหน่อไม้ที่น้ำต้มเตรียมไว้นะคะ ยาวๆเลยเด้อจ้ะเพื่อนๆ แกงหมดเลยจ้ะ เพราะว่าใบแมงลักขันหนาวมากนะเดี๋ยวกะ อากาศเย็นๆมากเดี๋ยวเพิ่นก็นอกตายจ้ะ ให้น้ำเดือดเดี๋ยวน้ำจะเอาหน่อไม้ดองมาใส่นะคะ เพราะว่าหน่อไม้ดองน้ำต้มแล้วจ้ะเพื่อนๆรอน้ำเดือดแล้วก็จะชิมดูนะคะ เวลาให้กับข้าวอัน อยู่นี่มันมันมันทึบจากเพื่อนๆอากาศมันบ่ระบายแล้วน้ำเปิดต้องเปิดเอ่อ ที่ระบายอากาศนะคะเสียงมันก็จะดังเข้ามาเวลาน้ำน้ำถ่ายคลิปน้ำ ถึงแบบว่า ก็มีเพื่อนๆเนาะจ้ะเนาะเพิ่นอันนี้ มันกับอันมันเฮ็ดยากจ้ะมันบ่มันบ่ได้เป็น open air คือบ้านเฮาจ้ะ แล้วเนื้ออยู่นี่ก็คือกันนะคะ ถ้าบ่มีเทคนิคบางเทื่อก็โอ้ย หยาบคักจ้ะเพื่อนๆแต่ว่าถ้าแม่นเป็นอ่า น้ำซื้อเนื้อนี่โลนึงอ่าบ่แพงนำจ้ะเป็นแบบถ้าเป็นภาษาบ้านเฮาก็ เศษเนื้อนะคะ อืม แซ่บจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวน้ำจะเติมปลาร้าลงอีกจ้ะ อันนี้หน่อไม้ดองนะคะน้ำต้มแล้วเนาะจ้ะเพื่อนๆ หน่อไม้ดองบ้านเรานะปกติน้ำกระไดมาอยู่นะคะแต่ปีปีนี้น้ำเมื่อผู้เดียวจากกระเป๋าแพ็ค น้ำหนักเกินก็เลยบ่ได้มาจ้ะ แม่เพิ่นเฮ็ดหน่อไม้ดองไว้ให้อยู่จ้ะ น้ำก็เลยบ่เป็นหยังจะอยู่นี่มีกะ ซื้อเอาจ้ะ เดี๋ยวน้ำจะรอให้ มันเดือด ย่ามน้ำใส่ผักใบแมงลักน้ำจะมาเปิดกล่องดีกว่าเนาะจ้ะยานคลิปยาวนะคะเพื่อนๆ เพื่อนน้ำหม้อเดือดแล้วนะคะ น้ำเติมปลาร้าอีกจ้ะ อันนี้เป็นพริกด้วยจ้ะกับไอ้ดอกหอมนะคะที่น้ำปลูกไว้มัน มีดอกเยอะอ่าดอกหนึ่งจ้ะ หมอ จนหล่นจ้ะเพื่อนๆเห็นหลายๆเพราะว่ามันบ่มีใบแมงลักบ่อยๆจ้ะเพื่อนๆ เฮ็ดแล้วเดี๋ยวจะแบ่งไปให้ พี่พี่อ่า คนอยู่ไกลๆนี่แหละจ้ะเรากินน้ำ ใบแมงลักนะคะ จบจ้ะ ใบบักกูดเพิ่มความหอมอีกจ้ะ <coughs> โทษนะคะ บางท่านอาจจะใส่ข้าวคั่วเนาะจ้ะแต่น้ำใส่เป็นอ่า ผักอัน เอ้ยบ่แม่นข้าวเบื่อจ้ะ น้ำเฮ็ดเต็มหม้อโพดจ้ะเพื่อนๆเวลาเดือด กะ หม้อหน่อยนะคะ กระเด็นจ้ะ นี่ด้วยจ้ะ น้ำลองชิมเบิ่งนะคะ แซ่บจ้ะเพื่อนๆแล้วแต่ผู้มักนะคะ เนื้องวดนี่ใส่ได้อยู่จ้ะ นิ่มนิ่มอยู่จ้ะเพื่อนๆบางเทื่อ เจอเนื้อแข็งมันแข็งแกงกับซิบ่แซ่บปานใดจ้ะ เสร็จแล้วนะคะหุงข้าว สวยหอนๆจ้ะเพื่อนๆ ทานคู่กันเนาะค่ะเนาะ ใบแมงลักขนาดน้ำว่า เก็บมา ผสมผสานหลายๆเนาะจ้ะใส่กันยังกลายเป็นหน่อยๆจ้ะ เสร็จแล้วจ้ะเพื่อนๆ แกงหน่อไม้ดองใบ แมงลักปลูกเองในสวนเนาะจ้ะ